ตอนนี้พระอาทิตย์ลับก้อนเมฆไปแล้วจ้าบ่แม่นลับขอบฟ้าเดะเพราะว่า ก้อนเมฆมาบังจ้า ที่จริงว่าสิมาเบิ่งพระอาทิตย์ตกทะเล สองมื้อแล้วจ้าบ่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกทะเลเพราะว่าเวลาสิตกดินยามใดก้อนเมฆก็สิมาบังอยู่หม้องนี้ซุเทื่อเลยจ้าเมื่อวานนี้ก็แบบนี้ล่ะ ลักษณะเดียวกันเลย เพราะฉะนั้น ก็เลยได้วิวสวยงามเท่าที่เห็นนี่ล่ะจ้า ว่าสิได้วิวสวยๆว่าสิเห็นพระอาทิตย์ค่อยจุ่มลงในน้ำว่าซั้น บ่เห็นจ้อย แต่ว่าคลื่นแรงแรงจ้ามื้อนี้พู้นน่ะ คลื่นแรงคัก ก็เลยบ่กล้าลงเลยจ้ะเพราะว่าเมื่อวานนี้คลื่นค่อยกว่านี้ยังลงแล้วยังย่างยากอยู่ มันดูดเวลากลับเพราะว่า คือจั่งมันเป็นคลื่นใต้น้ำจ้า เวลายามมันไหลลงนั่นคือความแรงมันอยู่ใต้น้ำแต่ว่าน้ำอยู่ข้างบนมันเบิ่งแล้วเรียบเรียบ เบิ่งแล้วเรียบเรียบแต่ว่ายามมันไหลคืนเนี่ยเรายืนบ่อยู่เลยจ้ะ โอ๊ยเสียดายเนาะ <laughs> เสียดาย ก้อนเมฆก้อนนี้มาบังพระอาทิตย์กำลังสิจุ่มน้ำ ว่าสิเบิ่งพระอาทิตย์จุ่มน้ำดังจวดจักบาทหนึ่งว่าซั้น วิวสวยอยู่เดะจ้าข้างหน้าก็เป็นเรือยอชต์มาจอดอยู่ ตรงมุมเฉียงๆกับพระอาทิตย์ที่กำลังสิตกดินจ้า เดี๋ยวไม่ต้องสิถ่ายคลิปจนว่า แสงสิหายเนาะค่ะเนาะมันสิเบิ่งมันสิใช้เวลาจักนาที จากตอนที่ เหลืออยู่ครึ่งหน่วยกับตอนที่ มุดหายลงไปเบิดเลย ตอนนี้ได้นาทีกับ40วิแล้ว รอดูว่าจะใช้เวลากี่นาทีในการที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า ก็หน้าเรานั่นก็มีแต่เกาะเดะเหลียวไปมันเห็นเป็นเกาะอยู่นะเป็นเงาเป็นเงาอยู่ แต่ว่าจักมันสิแม่นเกาะใดเท่านั้น
Går ju sant.
Nej, det är sämre väder men det är mindre sån här, det är borta.
Men inte låg nere.
Det är säkert bara slump. Det är säkert väldigt sällan det är så klart väder.
เห็นบ่ นั่นน้ำสิก็ย่างหนีก้อยก้อยอันนั้นก็ไป
หนีแล้วเดะบัดติ ยามนั้นล่ะไป <laughs> ซี้ขาซี้แข้งอยู่
งะขางะ
บาดห่าเบิดวิวแล้วย่างหนีเฮ็ดให้บรรยากาศเราเสีย ก็ได้อยู่นี่ ได้อยู่จ้า
Måste precis liksom börja gå.
Kan gå ja. Ett år. 3 månader.
Någonting. Väldigt minimalitet.
เสียงคลื่นกระทบฝั่งกับพระอาทิตย์กำลังสิอัสดงสวยงามอีหลีจ้ะ อากาศเย็นสบายเลยจ้ะตอน ลมพัดเย็นสบาย
Gör det? Ingenting.
ลมทะเลพัดมาแล้วก็นั่งฟังเสียงคลื่น ตาเหนียวเลยจ้ะ <laughs> อีตาเหนียวความสิหลับแล้ว <laughs> เพราะว่าอากาศมันดี
Det är ölen där den kan där på det där kan man ha.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล่นแม่สู โดดลงไปตางล่างเด้อน่ะ
Eller huvudet, halva kroppen.
นานตกอยู่ได้ 4 นาทีแล้วยังบ่ทันตกอยู่ ก้อนเมฆแฮ่งสูงขึ้นสูงขึ้นบัดทีนี้ <laughs> นึกว่าสิบกลง แต่ว่ากลับสูงขึ้นสูงขึ้นนี่หมายความว่าจั่งใดวะ
บ่ประสบความสำเร็จจักเทื่อ
แม่น 4 นาทีครึ่งล่ะบ่ตกจักเทื่อ